เอาแกะเชือกออกมาเร็ว เอาแบกลงมา โอ้ยเฮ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 ้ยลบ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  ระวัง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 
อะไรเนี่ย
มันหนักมากเลย
เฮ้ย
โอ้ยเช่แกะเปิดดูนะเปิดดูมีอะไรข้างในเปิดดูแล้ว เปิดดูเปิดดู เปิดดูเปิดดูเปิดดู ฮึบ ล้อยี่ห้ออะไรเช่ โตโยต้า แล้วมาวินคิดว่ายี่ห้ออะไรครับ โอ้ล้อสวยอ่ะ มาดูมาดูอันนี้ล้ออะไรเนี่ย โอ้ยฮึบขึ้นไม่ได้แล้ว เฮ้ยมันหนักมันหนักมันหนักไม่ต้องเอาลงมันหนัก เปิดดูเปิดดู เปิดดูเปิดดูล้ออะไรอะล้ออะไรเปิดดูสิ ล้ออะไรใครตอบถูกใครตอบถูก ล้ออะไรครับ สวยไหม สีอะไรครับ
สีดำสีดำ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เช่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
สีดำภาษาอังกฤษ black หรือเปล่า black ใส่ก่อน
black ใช่ไหม
black ดำ
นี่ใครตอบถูกอันนี้ล้ออะไรเนี่ยเอามาดูดิแกะมาดูดิแกะดูแกะดู
โอ้เจ็บ
นี่แกะดูเด้อ
เห็น
แกะดู
รถอะไรอ่ะ
ต้องแกะดูแล้วแกะดูแกะดู
เจ็บ โตโยต้า โตโยต้า
อันนี้ล้ออะไรเนี่ย
ไม่ฉัน
ล้ออะไรครับ
ไม่ฉัน
นิสสันเฮ้ยทำไมหนูเก่งจังเลยอ่ะ เยี่ยมมากใช่เลยล้อนิสสัน ที่อ่านภาษาอังกฤษออกอ่ะใช่ไหมลูก ใครสอนอ่ะ
ไม่มีใคร
ไม่มีใครสอนแล้วหนูรู้ได้ไงอ่ะ
ก็รู้สิ
เอาแกะออกมาแกะออกมาเลย แกะออกมาแกะออกมาเลย ฮะนี่ไม่แกะเขาบ่ อึบอึบดึงแรงๆดึงแรงแกะออกแกะออก ไปเลยเดี๋ยวเอาล้อ เดี๋ยวลุงจะเอาล้อลงมาให้ไหมเนี่ย
ยังสวยเลย
สวยไหมมีกี่ก้านนับดูสิหนึ่ง
1 2 3 4 5 6
7
8
กี่ก้านแปดก้านจริงเหรอนับใหม่สิ
1 2 3 4 5 6 7 8
แปดก้านเหรอ แปดหรือหก
6
แล้วอันนี้มีกี่ก้านนับดูสิ
1 2
อาเช่นับได้กี่ก้านกี่ก้านนับดูสิ
5 6
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่แปดก้านเหรอ
เก้าหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ไปลงมาเร็วลงมาลงมา
ดีมั่งดีมั่ง
จะเอายางไปส่งให้ลูกค้าแล้ว
ดีมั่งนี้ลูกค้าเหรอ
ใช่ใครจะไปด้วย
ไป
ไปด้วยไหมไปโอเค อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆกันเด้อเดี๋ยวพาไป